สวัสดีครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับสภาเพื่อนนะครับซึ่งเป็นเพื่อนหน้าหม้อนะครับซึ่งหลายคนจะตกใจว่าเฮ้ยหน้ามอหรือเปล่า
มันจะอุ้มฆ่าผมเลยครับในวันนั้น
มันจะอุ้มฆ่าผมเลยครับ
ถ้าเวลาเศร้าอ่ะผมก็ไม่ค่อยร้องไห้ให้คนอื่นเห็นหรอกคือแบบว่าเราก็อยากมีมุมของเราถูกไหม
ครับผม ครับผม ก็จะเก็บ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับสภาเพื่อนนะครับซึ่งนี่เนี่ยเป็น EP แรกนะครับที่เราจะเปลี่ยนรูปแบบรายการนะครับเป็นเพื่อนนะครับที่แบบว่าสนิทกันหรือว่ารู้จักนิสัยใจคอกันเป็นอย่างดีสภาเพื่อนวันนี้เนี่ยเราได้คู่เพื่อนสนิทคู่หนึ่งครับที่เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนหน้าหม้อนะครับซึ่งหลายคนจะตกใจว่าเฮ้ยหน้ามอหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเขาทั้งคู่เนี่ยเรียกได้ว่ารู้จักกันผ่านหน้าหม้อเพื่อนหน้าหม้อเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวขอเรียนเชิญน้องพลโมด้าแล้วก็น้องบาสบุญเรืองครับผมเชิญครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรครับอะไรครับ
สวัสดีน้องบาสสวัสดีน้องพลด้วยนะครับผมสวัสดีครับเชิญตรงนี้ครับเชิญตรงนี้ไหนลองแนะนำนิดนึงได้ไหมครับว่าเพื่อนหน้าหม้อของพวกคุณเนี่ยมันคือยังไงครับ
สวัสดีครับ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 
เพื่อนหน้าหม้อแล้วครับ
ครับผมแต่หลายคนอาจจะตกใจว่าเพื่อนหน้ามอไม่ใช่เหรอแบบรู้จักกันมหาลัยแต่พวกคุณคือเพื่อนหน้าหม้อนี่มันคือยังไงฮะยังไง
หน้าหม้อมันเหมือน
ครับผม
เขาเรียกว่ายังไงทำอาหารบ่อยหรือเปล่าครับที่เขาเรียกเป็นอย่างนี้
อ๋อเป็นเพื่อนแบบวงการเชฟ
ใช่มันอยู่
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ในวงการเชฟครับแบบว่าอยู่ในหน้าหม้อ
ใช่
อ๋อคือทำอาหารจะชอบทำอาหารกัน
ทำอะไรทุกอย่าง ผ่านหม้อผ่านหม้อ
แล้วก็
อ๋อ
อะไรนะครับ
ยังไงฮะหม้อของพวกคุณนี่คือแบบใส่พวกอาหารสัตว์หรือยังไงครับพวกนี้
ไม่เป็นหม้อแบบว่าเออสมุนไพรดีกว่าครับ
ครับผม อ๋อเป็นต้มสมุนไพรพวกยาจีน
ใช่ ใช่ใช่ฮะ เออ
เป็นยาจีนไหมอันนี้
เป็น ยาเป็นยาครับเป็นยา
ยาเมา
<laughs> เป็นยา
ใบไม้อ่ะ
ใช่
อ๋อเป็นใบไม
ใบไม้
ใช่ครับ
้
ใบไม้
ผมต้มพวกนี้ศึกษากันอยู่
อ๋อไปศึกษาพวกโคลอฟิล
ใช่ครับมันพวกนี้อยู่
อ๋อสายเป็นเหมือนกับว่าเป็นสายแบบว่าวัชพืชโดยตรงเลย
ใช่ ใช่ครับ
โอ้นี่ถือว่าคุณนี่มีความรู้เกี่ยวกับพวกวัชพืชนะอย่างนี้
มีบ้างนิดหน่อยปะปายครับทำกันบ้าง
โอ้ ปกติต้มนี่คือแบบว่าใช้ประมาณกี่ใบครับสองสามใบอย่างนี้เหรอ
เวลาถ้าสมมติต้มทีก็40ครับประมาณนี้
40ใบ
ใช่ครับ
นี่คือคุณต้มคุณกะกินแบบว่ายันแบบว่าตาตื่นกันเลยหรือไงเนี่ยอย่างนี้40ใบ
อ๋อกินเขาเรียกว่าแบบว่าต้องจิบตลอดต้องจิบอ่ะใช่
อ๋อคือเหมือนต้องคอยชิมตลอดด้วยว่าเฮ้ยมันเข้มไหมหรือว่ามันอะไร
ใช่ครับ เพราะเคยลองแล้วครับแบบว่าทีนี้อย่างเงี้ยมัน
ครับผม ใส่สองสามใบไม่ได้
ไม่ครบสูตร
อ๋อมันจะขาดอะไรไปเลยต้องใส่ให้ถึง40
ใช่ครับ
ใช่อันนี้คือวิเคราะห์มาแล้วนะครับ40ใบคือวิเคราะห์มาแล้ว
ใบ แล้วคือต้มเสร็จปุ๊บก็กินได้เลยแบบอุ่นๆอย่างนี้เหรอหรือไง
เออมันก็ต้องมีเครื่องช่วยอะไรด้วยครับ
มัน
ยังไงครับยังไง
มันต้องบอกว่าเหมือนใส่เครื่องปรุงใส่
ใช่
อ๋อปรุงรสลงไป
เครื่องปรุงด้วยครับต้องปรุงด้วย
ใช
ด้วยอ๋อว่ามันกลมกล่อมหรือ
่
มันก็คืออาหารนะครับแค่อาหารแหละ
ยัง อ๋อมันก็คืออาหารทั่วไปเลยแล้ว
ใช่ครับผม
ครับ
เสร็จปุ๊บคือต้มก็คืออะไรไงต่อหลังจากปรุงเสร็จก็กินเลย
ต้มเสร็จก็ต้องปรุงก่อนแล้วต้องใส่อะไรที่มันหวานๆลงไปเหมือนใส่น้ำตาลนะครับคล้ายๆ
ก็ต้องปรุงก่อนแล้วไงต่อ
ใช่
กัน
อ๋อเหมือนปรุงลงไปเฮ้ยมันเขียวไปนะ
ใช่
ใช่
ก็ต้องปรุงให้มันทานได้ทานง่าย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
เฮ้ยโอ้โหพวกคุณนี่ใช้ได้นะน่าสนใจน่าสนใจ
ครับผม
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับผมเราจะมีช่วงที่แบบว่าจริงจังสุดๆกับช่วงที่ไม่มีสาระเหี้ยๆนะครับผมซึ่งวันนี้ผมว่าคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยอยากจะรู้แล้วว่าพวกคุณเนี่ยมีเรื่องราวของเพื่อนแบบไหนกันนะครับผมเนี่ยเชิญครับเชิญครับเชิญหลังโพเดียมครับเชิญหลังโพเดียมครับ
ครับ โอเค ครับครับครับ
สวัสดีครับสภา
เดี๋ยวคุณพูดเรื่องเพื่อนผมได้เลยนะครับ
ได้ครับผมอันนี้สลับกันของผม
ยังไง
คุณนี่เนี่ยนิดหน่อย5 บาท 10 บาทเล่นหมดเลยเนี่ย
เอามาเลย
มาโอเคครับผมวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นสภาเพื่อน
ครับผม
นะครับผมใครอยากจะเปิดเรื่องของใครก่อนดีกว่าอันนี้
เอาให้เพื่อนผมก่อนดีกว่าครับเพื่อนรัก
ได้
โอเคงั้นผมให้คุณก่อนแล้วกัน
ได้ครับผม
เอางี้ผมถามก่อนแล้วกันว่ารู้จักกันได้ยังไง
รู้จักกันในเกมครับใช่
เป็นเพื่อนในเกม
ใช่ใช่ใช่
ก็คือไม่ได้แบบว่ารู้จักอะไรชีวิตจริงมาก่อนไม่ได้แบบเรียนด้วยกันมา
ใช่ครับ
เจอกันในเกมเลยเกมแรกที่เจอกันที่เกมอะไรครับ
ใช่ครับ GTA ครับ
เฮ้ยนี่คือคุณนี่คือวัยรุ่น
ใช่
FiveM เลย
ใช่ครับ
คือเจอกันในเกมแล้วจำได้ไหมครับว่าเหตุการณ์ตอนแรกที่เจอกันเนี่ยเป็นยังไง
เหตุการณ์ตอนแรกเหรอครับเขาเรียกว่าตอนนั้นอ่ะ
ครับผม
ผมอ่ะรู้จักกับพี่หลงก็คือพี่ด็อปเปอร์เนี่ยแหละครับ
รู้จักผ่านดัปเปอร์
ใช่ ใช่
ยังไงครับ
แล้วพี่ด็อปเปอร์อ่ะก็สั่งผมว่าให้ไปกวนตีนใน พลหน่อย
อ๋อ
ใช่ฮะ
แล้วตอนนั้นเรารู้ไหมว่าเขานิสัยใจคอเป็นไงรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ไม่รู้เลย
ไม่รู้
รู้แค่ว่าไอ้ดัปเปอร์สั่งไปปุ๊บเอ้ยไปกวนตีนี่หน่อย
ใช่ผมไปปุ๊บมันจะอุ้มฆ่าผมเลยครับในวันนั้น
มันจะอุ้มฆ่าผมเลยครับในวันนั้น
มันจะอุ้มฆ่าเราโอเคเดี๋ยวเบรกไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ก่อนจริงไหมครับเหตุการณ์เขามากวนตีเราจริงไหม
ใช่
เขามากวนตีนผมจริงครับ
ยังไง
มันมีคนที่แบบว่าเราไม่รู้จักมาก่อนไงแล้วอยู่ดี
เราก็ไม่รู้จักเขาเหมือนกัน
ไม่รู้จักเลยเขาเดินมาก่อนเลยกวนตีนผมก็กวนตีนปากประสาทผมเลยทุกอย่าง
แล้วไง ครับผม ประมาณเช่น
ก็จำไม่ได้แต่ผมถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนผมคุยกับพี่โบ๊ทไว้แล้วมั้งครับว่าพี่โบ๊ทอะให้เตรียมว่าเดี๋ยวเด็กคนนี้จะมาแกล้งมั้ง
ครับ อ๋อจะส่งไอเด็กคนนี้มาแกล้งเราคือแอบบอกไว้ก่อนแล้ว
ใช่บอกผมไปแล้ว แล้วให้ผมอะเล่นให้สุด
แล้วให้เราอ๋ออำมันเลยคืออำมันให้ตกใจเลยแล้วไงแล้วเขามากวนตีนแล้วไงต่อ
อารมณ์เล่นให้สุดใช่ ผมก็เลยแบบว่าลงไม้ลงมือนิดหน่อย
<laughs>
แล้วก็มีปัญหากันนิดหน่อยยืนเถียงกันนิดหน่อยแล้วก็เราก็เข้ามาแล้วพี่โบ๊ทก็เข้ามาคุยครับก็จะไม่รู้จักกัน
แล้วไง แล้วคิดว่ามันช็อกไหมตอนแรกที่เราแกล้งเขาไป
ผมมั่นใจว่าตอนนั้นผมก็เข้มอยู่ในระดับหนึ่ง
อำแรงคืออำแรงเลย
อามแรงเลยตั้งใจเลยคือ
คือกะให้แบบว่าไม่ต้องช็อกไม่ต้องอึ้งเลย
เอาให้รู้เลยอ่ะให้รู้สึก
โอเคก่อนแล้วเรายังไงเหตุการณ์วันนั้นหลังจากเขาอำเราไป
ผมตอนนั้นเหรอ ผมอึ้งอ่ะเอ้าผมจะตายแล้วเหรอครับเนี่ย
<laughs> เพราะว่าเราก็แค่เหมือนกับทำตามหน้าที่ที่พี่สั่งมาไปอำเขาเสร็จปุ๊บโดนเขาอำคืน
ใช่ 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 ใช่
แล้วมันไปสนิทกันตอนไหนใครเป็นคนตอบก่อน
ตอนที่สนิทกันจริงๆก็เพราะเหมือนเราเป็นรุ่นเดียวกันครับพี่เหมือนเป็นรุ่นเดียวกัน
อ๋อด้วยความที่อายุมันใกล้ๆกันด้วย
ใช่เป็นรุ่นเดียวกัน
มันก็เลยคุยกันถูกคอ
ใช่พอคุยกันง่ายปุ๊บที่สนิทกันมากๆเลยอ่ะก็คือเป็นช่วงที่ผมอ่ะจะออกมาอยู่ข้างนอกพอดีแบบอยู่ออกมาตัวคนเดียว
อ๋อ เราจะอ๋อออกมาอยู่ตรงคนเดียวพอดีแล้วไงต่อ
ใช่ แล้วเพื่อนผมก็บอกว่าอยากลองออกมาอยู่ข้างนอกเหมือนกันเนี่ยเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่
ครับผม
เรียกว่าเพื่อนหน้าหม้อมันจะถึงช่วงเวลานี้แหละ
อ๋อมันเลยกำเนิดเพื่อนหน้าหม้อตรงนี้ปกติเขามีแต่เพื่อนหน้ามอแบบเรียนมหาลัยแล้วแยกออกมาอยู่ด้วยกันแต่นี่คือแยกออกมาแล้วกลายเป็นเพื่อนหน้าหม้อ
ใช่ครับมันจะ ใช่ครับเพื่อนไม่เกี่ยงหรอกว่าหน้าไหนถูกไหม
อ๋อเฮ้ยอันนี้น่าสนใจแล้วอันนี้คุณตอบแล้วกันยังไงครับเพื่อนหน้าหม้อมันกำเนิดขึ้นยังไงฮะยังไงฮะ
คือเราแบบยังไม่คิดเลยครับว่าแบบว่าจะเป็นเพื่อนหน้าหม้อกันแล้วไปสักพักใหญ่ๆเลยครับด้วยความว่ามีน้องคนหนึ่งเนี่ยแหละครับ
อ่า อ่า ครับผม มีน้องหนึ่งคน
ใช่ครับหนึ่งหนึ่งโตเลย
นามสมมติชื่ออะไรเอาชื่อย่อชื่อย่อชื่อย่อ
ชื่อย่อพอ
ชื่อแซมครับ
ชื่อย่อคุณแซมคุณแซม
ย่อ
ใช่แล้วก็ด้วยความว่าแซมอ่ะก็แบบว่าลองอ่ะอยากให้แบบพี่ลองนะครับเหมือนตอนนั้นอ่ะ
อ่า ครับผม
ก็เลยแบบติดใจขึ้นมากัน
ติดใจขึ้นมากันแล้วไงต่อ
ใช่ครับ หลังจากนั้นก็เริ่มมาแบบว่าพิถีพิถันทำเองบ้างใช่
อ๋อ เริ่มลงมือเองตอนแรกคือเราแค่เป็นผู้ชิม
ใช่ ใช่ครับ
คือยังไม่พัฒนาเป็นเชฟแต่หลังจากชิมจากน้องแซมปุ๊บกลายเป็นเชฟทันที
ใช่
มันส
วิธีทำแล้ววิธีกรรมวิธีนี่แบบเชฟเขาสอนกันยังไงผมอยากรู้อันนี้
ส่วนมากบางทีก็แบบเอ้ยหยิบสูตรคนนี้มาใช้หยิบสูตรคนนี้มาใช้
อ๋อ
ใช่ครับ
อารมณ์ feel เหมือนดู YouTube
มันต้อง test ไม่มันต้อง test ก่อนครับมันต้อง test หลายๆสูตร
อ๋อดูแบบเอ้ยดูเชฟเจ้านี้มาเชฟมิชลิน
ใช่เหมือนคล้ายๆกินคล้ายๆเหมือนกินต้มยำอะครับเอ้ยรสสูตรนี้เผ็ดไปเปล่า
อ๋อ น้ำข้นน้ำจืด
หวานอะไรอย่างงี้ประมาณเนี้ยประมาณนี้
คุณก็เลยต้องมา modify กันเองโอ้แล้วก็ได้สูตรที่ลงตัวของพวกคุณ
ถูกครับถูก
ใช่
ใช่ครับ
เลยกลายเป็นเชฟหน้าหม้อ
ใช่ครับผม
อันนี้คือทำขายใช่ไหมอย่างนี้ทำขาย
ทำขายไหมไม่น่าขายครับเพราะน่ากินเองหมดไม่น่าไม่ขาย
อ๋อกินเองหมด
ไม่น่า
ไม่เคยขายใคร
ไม่เคยขายใครเลย
ไม่เคยขายใครเลย
ไม่เคยคิด
ไม่เคย
คือกิน
จะขายใคร
ถึงไม่เคยถึงลูกค้าเลย
เองหมด
ใช่
ไม่เคยถึงมือ
ครับ
ไม่เคย
ลูกค้าอ๋อคือส่วนมากจะใช้ว่าชิมจนหมด
แต่
ใช่ครับชิม
ใช่ครับ
เฮ้ยโอ้โหนี่ถือว่าน่าสนใจงั้นต่อไปในมุมมองของเพื่อนผมว่าหลายคนอยากรู้แล้วว่าแบบพวกคุณเนี่ยรู้จักกันมานานขนาดไหนเอาของผมก่อนจำได้ไหมกี่ปี
ไปเรื่อยมัน นั่น จำไม่ได้ครับจำปีกว่า2 ปี3 ปีวันนี้ได้มั้ง
ประมาณ3 ปี
ได้ประมาณเกือบนั้นได้เลย
ถูกไหมประมาณ3 ปี
ใช่ครับประมาณนั้น
โอ้ 3 ปีเลยเหรอที่คุณรู้จักกันมาแบบสนิทสนิทจริงๆ3 ปี
ประมาณสองปีสองปี
2 ปีครึ่ง ถ้าสนิทกันสนิทแบบสนิทกันจริงๆเราแต่สนิทกันจ๋าๆเลยอะ
2ปีครึ่ง ไม่นับช่วงที่เวลาแบบรู้จักกันแรกๆแบบผิวเผินเอางี้ดีกว่าระหว่างอยู่ด้วยกันผมอยากรู้ก่อนเลยอย่างแรกมุมที่เศร้าที่สุดของเพื่อนอยากเอาให้เรื่องตอบก่อนแล้วกัน
มุมที่เศร้า
มุมที่เศร้าที่สุดของพลครับเคยเห็นไหม
น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่า
ยังไงครับ
ทางบ้านเดียวาครับ
เป็นปัญหาครอบครัว
ใช่ ใช่
แล้วไง
แต่ส่วนมากแบบไม่ได้เป็นปัญหาของเขาไงแต่ก็แบบ
คือเขาไม่ได้เป็นคนสร้างปัญหาแต่ว่าเขารับปัญหามา
ใช่ด้วยความว่าเขาก็พูดยังไงนะแต่ก็คือเหมือนว่านั่นแหละ
แล้วยังไงต่อ เอาเท่าที่ได้เท่าที่ได้เท่าที่ได้
นั่นแหละครับก็มีปัญหานั่นแหละครับที่เศร้าที่สุดแต่ก็ขอแบบไม่พูดเรื่องดีกว่าครับใช่ได้ครับ
ครับผม ได้ไม่มีปัญหาคือเศร้ายังไงครับเราเห็นเขาร้องไห้เลย
อืมไม่ได้เห็นนะครับแต่แค่แบบว่ารู้สึกได้อะไรประมาณเนี้ยครับว่าแบบ
อ๋อคือเราอยู่กันมาเนาะมันก็จะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยจังหวะนี้เพื่อนเราแม่งเศร้าจังหวะนี้เพื่อนเราไม่โอเคแล้วเราปลอบเขายังไง
ใช่ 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 บอกว่า
เออ
ไหวเว้ยเพื่อนไหวนะแค่นี้เหรอ
มึงเดินเข้าไปเพื่อนมึงเศร้าไอ้แบบไม่เพื่อนไอ้เหี้ยแค่นี้มันก็คือค้างกับมึงได้เลยไหมหรือไง
เออด้วยความว่าผมอะเป็นคนเนี้ยที่แบบปลอบคนไม่ค่อยเก่งแล้วก็แบบว่าใช้คำพูดไม่ค่อยถูก
อ่า <laughs> คือไม่รู้จะปลอบยังไง
บางอย่าง ใช่แล้วผมอะเป็นคนที่แบบรั่วตลอดเวลาดีกว่าครับ
แล้วไง เออ
ถึงแม้ว่าเศร้าอะไรเงี้ยผมไม่อยากให้แบบว่าคนรอบข้างเรามันต้องมานั่งเครียดด้วยอะไรประมาณเนี้ยครับใช่
เออ อ๋อเราก็แบบว่าไอ้ซื้อไปเพื่อนแค่นี้เลยของแค่นี้เลย
ไหวไหวไหวหรือเปล่า
ในหัวของเราวันนั้นที่เขาปลอบเรามันเป็นยังไงอ่ะขอฟัง
คือต้องพูดก่อนว่า
เออ
มันอะปลอบคนไม่เป็นจริงๆอันนี้ผมยืนยันได้เลยหนึ่งเสียง
เออปลอบคนไม่เป็นอะไรไง
คือผมอะมันผมก็เป็นถ้าเวลาเศร้าอะผมก็ไม่ค่อยร้องไห้ให้คนอื่นเห็นหรอกคือแบบว่าเราก็อยากมีมุมของเราถูกไหม
ครับผม ครับผม ก็จะเก็บไว้ไม่อยากให้เห็น
แต่แค่ เรื่องอะรู้สึกว่าผมอะไม่สนุกเหมือนเดิมแบบว่า
ครับ มันดูไม่โอเค
ดูไม่โอเค
อ่า
มันก็เลยแบบว่าผมก็เลยนั่งอยู่แล้วก็นั่งเฉยๆแล้วก็นั่งคิดอะไรไปเรื่อย
เออ
มันก็เข้ามาเพื่อนกูปลอบคนไม่เป็นด้วย
ไม่เดี๋ยวนะมันพูดอย่างนี้ก่อนเลยเหรอเพื่อน
ไหว ถ้าปลอบคนยากมากมันบอก
กูบอกเขาไม่เป็นนะเออ
บอกว่ากูไม่รู้ปลอบมึงยังไงวะ
เออ
แล้วไหวนะเพื่อนบอกผมอย่างเงี้ยผมก็เลยบอกว่ากูต้องรู้สึกงงกับคำพูดว่าปลอบคนไม่เป็นหรือจะให้กำลังใจผมก่อนดีวะแต่ว่าคือมันมีความคิดที่แบบว่ามันก็ยังปลอบเรานะผมก็เลยบอกไหวผมไหวปกติแต่แค่แบบว่ามันก็ยังงงกับคำว่าไม่เคยปลอบใครเลยเหรอวะชีวิตอะ
เออเออ เออ เออ เอาวนกลับมาเอาคุณไม่เคยแบบว่าเจอเพื่อนแบบเพื่อนเศร้าหรือว่าใครเศร้าแล้วคุณเข้าไปปลอบอย่างนี้คือคุณยังไม่เคยเราจะไม่ถนัดเข้าไปปลอบอย่างนี้เหรอ
ด้วยความว่าตัว ใช่คือแบบว่าผมจะแบบไม่รู้ว่าต้องเข้าไปยังไงเฮ้ยถ้าแบบว่าไปตลกอย่างเงี้ยเขายังแบบมัน
อ่า ไม่เราไม่ไปฮาเลยอะถามเฮ้ยเพื่อนหมาตายเหรอถามอ่ะมันไปฮาเลยไงฉีกไปเลยเออฉีกไปเลย
แต่พอเขาตายเราคงต้องยิ้มเฮฮาแล้วเดี๋ยวพี่
ไปไงเราแย่ตลกไปก่ไงเราแย่เราเฮ้ยหมาตายเหรอเพื่อนอย่างเงี้ยเราฮาฉีกไปก่อนเลยแล้วถ้าเกิดสมมติว่าหมามันตายจริงแล้วก็แบบเฮ้ยกูอำ
ใชอ๋อ
ถ้ามันร้องไห้แล้ว เอออำเพื่อนกูอำกูหยอกเลยแล้วตอนนี้ทุกวันนี้ปลอบคนเป็นหรือยัง
ก็ยังครับถ้าพูดตรงๆเลยอ่ะ
ก็ยัง
ใช่ครับ
หมายความว่าถ้าเกิดสมมติว่าวันใดวันหนึ่งเพื่อนคุณร้องไห้อีกรอบไหวไหมเพื่อน
ก็คือแบบว่าบางทีอ่ะตอนนี้ผมก็แบบมีแฟนแล้วเช่นแบบคำพูดแต่ละคำเช่นแบบเข้าไปเข้าหาหรือว่าแบบว่าเรื่องคู่รักส่วนมากก็จะถามบ่อยครับสำหรับแฟนใช่
อ่ะ ครับผม ยังไง อ๋อ คือเหมือนกับว่าเริ่มรู้วิธีแล้วนิดนึงนิดนึงแต่ว่าก็ยังไม่ได้ช่ำขนาดนั้น
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
เริ่มเรียนรู้ดีกว่า
โอเคงั้นในมุมของคุณของพลล่ะว่ามุมที่เศร้าที่สุดของเรืองเพราะว่าแน่นอนว่าปกติคุณผู้ชมเนี่ยน่าจะเคยเห็นเรืองเนี่ยสนุกสนานเฮฮาอยู่แล้วรั่วๆซึ่งรั่วจนถึงขนาดกลุ่มลับด่าว่าพี่เรืองแม่งปัญญาอ่อนขอฟังในมุมที่คุณเคยเห็นไหมมีมุมที่เศร้าที่สุดของเรืองไหม
มีครับเรื่องก็มีน่าเป็นเรื่องแฟนมั้งครับ
ยังไง เรื่องความรัก
เรื่องความรักของมัน
แล้วไงเศร้าของเศร้าในความหมายคือเศร้าขนาด
เลิกกับแฟนนะ
เศร้ามากเลยไหมถ้างั้นอุ้ยร้องไห้แบบ
เศร้า
3-4 วันเลยดิ
ก็คือเศร้าแบบว่าคือแบบว่าไม่อยากมีแฟนอะอารมณ์แบบ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
อารมณ์แบบเลิกกับแฟนแล้วบอกว่าเออไม่อยากมีแฟน
ไม่อยากมีแฟนแล้วเพิ่งเบรกไปก่อนขอกลับมาฟังคุณหน่อยคุณเลิกกับแฟนแล้วทำไม
ครับ
moment คุณตอนนั้นคุณเป็นยังไง
คือแบบว่าด้วยความว่าที่ผมเลิกกับแฟนมาใช่ไหมครับในตัวเราอ่ะมันไม่มันแบบไม่ใช่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ
ต่อครับผม ไม่อยากเหมือนเดิม
ไม่ได้กลับแบบ
แล้วไงต่อ
ไม่ได้แบบ
ไม่คึกคักเขาเรียกว่าไม่คึกคัก
ใช่อยากแบบทบทวนตัวเองด้วยอะไรด้วยแต่จริงๆอะแป๊บเดียว
อ๋อ เนี่ย ไอ้แป๊บเดียวคือเหี้ยไอ้แป๊บเดียวแป๊บเดียวคือเหี้ยอะไรแป๊บเดียวอะไรคือแป๊บเดียว
ไม่ได้ความคิดตอนนั้นไงครับตอนนั้นไม่ได้ความคิดตอนนั้น
อ๋อไม่อยากมีแฟนแล้วในใจคือเราแบบเฮ้ยไม่อยากมีแฟนแล้วพูดแบบนั้นจบปุ๊บผ่านไปกี่วัน
ใช่ น่าจะ2 วันครับ
โหยเฮียทุยไม่อยากมีแฟนแล้วผ่านไป2
หยอก
วันทุกอย่างกลับมาปกติไอ้เฮียมีแฟนดีกว่าไอ้สัตว์
หยอกเล่นครับเออ
อยากเล่นอยากเล่นเอามากลับมายังไงในมุมที่เศร้าที่สุดของเขายังไง
ก็คือมันก็เหมือนทะเลาะกับแฟนอะพี่เหมือนทะเลาะกับวัยรุ่นทั่วไป
ครับผม
อารมณ์แบบกูจะไม่มีแฟนคนนี้กูเลิกคนนี้ก็ยังไงก็เลิกคนเนี้ย
แล้วคือเศร้าชิบหายเลย
ก็เศร้าอะก็เปลี่ยนไปเลยอะก็มันก็คือคนไม่สนุกอะ
กลายเป็นคนซึมไปเลย
ก็คนไม่สนุกใช่ว่าเหมือนมันคิดอะไรอยู่
อ๋อกี่วันประมาณกี่วัน
ตอนนั้นที่มันเศร้าที่เห็นว่ามันเศร้าสุดๆก็น่าจะวันเดียวมั้งครับ
โอ้ยเฮียโคตรเศร้าเลยสัตว์วิ่งร้องไห้ตายเลยเนี่ยตาแดงกลับมานะมึงโอ้ยเวรเลยเศร้าสนาเลยสัตว์เลย หนึ่งวันเต็มๆที่เขาเศร้า
ใช่ วันหนึ่งเพราะต้องบอกว่ามันมีทั้งหน้าที่การงานเขาด้วยไง
ครับผม
มันเศร้าเต็มที่ไม่ได้
อ๋อก็ยังต้องแบบว่าดึงอารมณ์กลับมาร่าเริงเพราะว่าแน่นอนว่าเขาเป็นสตรีมเมอร์ซึ่งวันนี้ต้องมอบความสุขหรือต้อง
ใช่
entertain คุณผู้ชมให้เขารับชมแบบสนุกสนานนี่โอ้ดึงหน้าด้วย อมบ๊วยของข้างในปากเปรี้ยวๆเอาวนกลับมาทีนี้เราได้เห็นมุมที่เศร้าที่สุดของพวกคุณแล้วผมอยากรู้ว่ามุมที่มีความสุขที่สุดล่ะมีไหมคบกันมา2 ปีกว่าแบบเอ้ยรู้สึกว่านี่ตอนนี้มึงดูแบบ happy ที่สุดละ
ผมไม่ได้พูดนะแบบว่ามันเอาดูสวยหรูนะแต่ผมรู้สึกว่าวันที่มีความสุขที่สุดก็คือตอนที่เราได้อยู่ด้วยกันจริงๆแบบว่าอยู่หน้าหม้อด้วยกันแบบว่าอยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง
ครับผม อ๋อนั่งอยู่หน้าหม้อกันครับผม
เป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่ามันมีความสุขมากกว่า
ครับผมในมุมคุณครับ ช่วงที่แบบมีความสุขที่สุดในมุมของแบบที่เราเห็นเฮ้ยพลมีความสุขที่สุด
อ๋อมุม ตอนที่เราแบบอยู่หน้าระเบียงจำได้ว่าครับ
<laughs> หน้าเบียง
เฮ้ยอัน
เออ
นี้ผมคุ้นอันนี้ผมคุ้นเลยอันนี้ผมคุ้นอันนี้ผมคุ้นเพราะผมก็งงว่าทำไมคุณพูดยืนยิ้มกันแบบ แล้วตาแดงกลับเลยผมงงอย่างเดียวแล้วจะยังไง
เออ อ๋อด้วยความว่า
ครับผม
ทุกอย่างอ่ะมันมีความสุขกันอยู่แล้วจริงใช่แต่ถ้าเรามาเจอกันมันทุกอย่างมันมีความสุข
ครับผม อ๋
แต่
แต่ที่
อ
ตรงไม่ตรงระเบียงตอนที่มีความสุขอะนั่นเดินหนีไปนะ
ระเบียง
พวกคุณยืนดูนกยืนดูอะไรกันนี่ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ใช่เพราะผมก็งงว่าคุณไอ้ทำอะไรกันวะคุณยืนตรงระเบียงแต่ผมก็งงผมทำหน้างงผมเดินออกไปตรงระเบียงด้วยผมเดินกลับเข้ามาผมยิ้มเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย เยี่ยวดีจี้เว้ย แล้วก็จี้กันยาวเลยแล้วกินเก่งด้วย
ใช่
ผมงงเยอะระเบียงที่มันมีอะไรวะเดินไปหัวเราะกันได้ขนาดนั้นวะ
จำได้เลยนะนมเย็นอ่ะ
โอ้โห กินจังหวะปากมดแทบขึ้นปากแม่อ๋อนี่คือช่วงเป็นสนุกแน่นอนก็คือเป็นช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกัน
ใช่
ใช่เหมือนกันครับ
เพราะว่ามันสนุกสนานเฮฮาอยู่แล้ว โอเค งั้นผมว่าอันนี้ต้องมีแล้วแน่นอนว่าตลกด้วยว่าเป็นมุมที่แบบว่าหน้าเผามากของเพื่อนเรา
ไม่ก่อนเลยครับ
อ่ะว่าไป
ถ้าเอาแบบว่าเป็นแนวที่แบบว่าเฮ้ยงงอะไรของมันอะไรประมาณเนี้ย
ยังไงยังไงยังไง
แล้วความว่า stream แบบปกตินี่แหละ stream ปุ๊บแล้วมันก็เพิ่งตื่นเลย
ครับผม แล้วไงต่อ
แล้วอยู่ดีมันก็จะคึกมาเลยคึกเฮ้ยเพื่อนลุยก็ผมขอไม่พูดเป็นศัพท์นั้นแล้วกันก็คือแบบว่าลุยเลยอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงครับยังไง อ่า โอเค ลุยกันเลย
มันก็เลยทำแล้วคราวนี้ด้วยความ
คือเป็นคนรับแล้วเฮ้ยลุยนี่คือรู้กันแล้วอ๋อ
น่าจะรู้อยู่ใช่
รู้อยู่คนดูรู้อยู่
ได้รู้อยู่ก็แบบว่า
ครับผม
ผมก็นั่ง stream แล้วคราวเนี้ยผมก็ต้องหายไปเป็นช่วงๆแล้วมันก็จะแบบก็แค่แล้วผมก็ต้องตักขึ้นตักลงตักขึ้นตักลงมันก็จะได้ยิงแล้วไมค์ด้วยความว่าไมค์มันดูดด้วยคนดูก็เลยแบบอาจจะแบบ
เออ เออ
ได้ยินบ้างเอาไปแซวบ้างอะไรประมาณนี้ฮะใช่ถ้ารั่วนะครับประมาณ
แซวกันบ้าง อ๋อก็รู้รู้ต้องรู้แหละแล้วของคุณล่ะครับยังไง
ผมต้องบอกก่อนว่าผมกับเขาอะจะเหมือนแบ่งกันคนละสายอยู่ในห้องเขาสายอะอยู่ระเบียง
อ่า เขาจะไปอยู่พวกทางระเบียงซะส่วนใหญ่แล้วของคุณละของคุณ
ใช่เขาชอบสายนั้น ผมอยู่แต่ในห้องพอ
อ๋อคุณชอบอยู่เย็นๆ
เย็นๆทุกอย่างน้ำผมอยู่สายหน้าหม้อเลยอะ
แล้วยังไงอ๋อคือติดหม้อเลยคุณติดหม้อเลยแล้วไงต่อ
คือผมหน้าหม้อชัวร์ๆผมเป็นคนไม่ค่อยชอบเดินทางสายเขาเท่าไหร่ผมต้องบอกว่าด้วยเฉพาะของผมด้วย
ครับผม
เรื่องกลิ่นอะไรพวกนี้ด้วยใช่ของเขากลิ่นมันจ๋า
ไม่ค่อยสันทัดกับกลิ่น
กลิ่นมันจ๋า
มันเขียวมันเขียว
มันจ๋า
มันเขียวพวกนั้นก็มีกลิ่นแล้วนี่มึงแอบดูดมาก่อนมาปะเนี่ย
อุ๊ยนี่
กูว่าอะไรเหี้ยหลังในหลังออฟฟิศเนี่ยเดินยิ้มกันออกมาใหญ่พนักงานเหี้ยกูว่าควันเหี้ยแล้วบอกกูฉีดยุงฉีดยุง
รอดูตากล้องดีละยังยิ้มอยู่
เนี่ยตากล้องก็ยืนยิ้มหวานเลยสัตว์ถือกล้องเหี้ยถือกล้องครึ่งชั่วโมงยิ้มอย่างเดียวไอ้สัตว์บนออกมายังไงครับ
เออ
ถูกอารมณ์คล้ายๆกันเลยครับ stream อยู่
อ่า
stream อยู่เขามักอะแล้วห้องผมอะต้องเปิดประตูใช่ไหมเขามักจะเปิดมาแล้วแบบว่าพลเบียงวะ
ครับผม <laughs> เป็นคนรับแบบรู้กัน <laughs> แล้วไงครับผม
เป็นคนเรารู้กันเลย เขาอยากให้ผมอารมณ์ดีด้วยเหรอมั้ง
อยากให้เราแบบว่าเฮฮา
เปลี่ยน feel เปลี่ยน
เหมือนตากล้องไอ้เหี้ยตากล้องเนี่ยยืนไอ้กุ้งเนี่ยยิ้มหวานเลย วันนั้นผมเดินนี่ผมแอบแชร์ให้ฟังวันนั้นผมมาตึก
ครับ
AAA
อ่ะ
ผมเดินเข้าไปฉี่แล้วผมก็สักวันนึงผมได้กลิ่นไงไอ้เหี้ยกลิ่นของใครวะไอ้สัสแล้วก็นั่งคุยกันแล้วเปิดเพลงแบบแนวๆว่าไอ้นี่แบบวิทคาลิฟาหน่อย
อ๋อ
กูบอกแค่เดี๋ยวซี่แล้วผมว่าเฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะหลอนเพราะว่ากูผมหยิบโทรศัพท์เข้าไปดูก็อย่างกูดีว่ะแล้วเยี่ยวเสร็จปุ๊บผมเดินออกมาผมเฮ้ยตามเสียงไปผมตามเสียงไปนะผมเดินไปตามเสียงปุ๊บผมแอบเห็นไอ้ทีมงานนั่ง นั่งยิ้มกันผมเฮ้ยแล้วเหมือนตกใจไงอุ๊ย
แผลฟันหรือเปล่า
หน่อยไหมพี่
<laughs>
อารมณ์แบบถามอารมณ์ถามแบบเขินอะ แม่ดูไปต่างประเทศเลยไอสัตว์นั่งดูสองคนแล้วนั่งยิ้มกันหวานเลย พลิ้มกันอยู่สองคนข้างซอย
วิตามินวิตามิน
เป็นวิตามินเป็นวิตามินนะเป็นวิตามินงั้นวันนี้เดี๋ยวให้พูดสองคนฝากช่องทางแล้วกันการติดตาม
เออวิตามิน ติมอยู่ที่ Facebook ครับเพจโมด้าเลย
แล้วของคุณ
ผมครับทวิตครับทวิตทีวีชื่อบุญเรืองครับ BUN_
โอ้ยเฮียมึงสะกดขนาดนี้ไอสัตว์นี่มึงดูถูก production กูมากเลยเนี่ยเดี๋ยวเขาขึ้นให้พอพูดบุญเรืองปุ๊บนี่ขึ้นบึ้งขึ้นนี่เลยโอ้ยสัตว์นี่ดูถูกคนตัดต่อมากเลยเนี่ย
อ๋อ ครับ นี่ตรงนี้
งานวันนี้ moment ของเพื่อนก่อนจากกันไปผมขอเชิญคุณด้านหน้าโพเดียมครับทั้งคู่เลย ขอแบบแสดงความรักกันแบบเพื่อนเอาแบบว่าไม่ต้องเยอะแบบหอมปากหอมคอพอดูดปากเอาแบบเพื่อนเลยแบบเพื่อนเลยไม่เอาแบบว่าแบบไม่เอาแบบเกินเลยกันไม่เอาเกินเลยเอาจูบปาก
นี่อย่างเงี้ย
ฮะ
อย่างเงี้ยวะ
ไม่ใช่ผมเป็นสภาคุณ
อ๋อ
ไม่ผมเป็นสภาผมเป็นผู้ดำเนินรายการขอพวกคุณนะเอา
อ่ะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยแบบเพื่อนกันเพื่อนกันจุ๊บ
อ่ะจบจบจบ
โอ้โห รายการเฮียอะไรเนี่ย โอเควันนี้ไงฝากกดไลค์ฝากกด subscribe แล้ว
เอาครับ
รายการหน้าหรือว่า EP หน้าจะเป็นใครนะครับยังไงคอมเมนต์บอกพวกเราด้านล่างได้แล้วจัดให้แจ่มๆเลยครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ เรื่องมันเป็นคนที่ปลอบคนไม่เป็นครับแบบว่าอยู่คนไม่ค่อยเป็นแต่มันต้องบอกว่ามันอ่ะจะอยู่ทุกช่วงเวลาที่แบบว่าถึงจะแย่หรือมีความสุขอ่ะมันก็จะอยู่ด้วยถึงมันจะแบบว่าปลอบใครไม่เป็นเลยนะ
ครับ ครับผม ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเขาจะอยู่กับเราเสมอ
ใช่ถึงจะมีหรือไม่มีจะช่วยได้ไม่ช่วยได้
เจโด ครับ
มันก็จะอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่จะอยู่ด้วยเสมอเจโด
ใช่ใช่ อารมณ์นี้